นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อัจเชวะกิจจมาตัปปังโกชัญญามรณังสุเว นะหิโนสังครันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา ธัมโมสักกัจจังโสตัพโพติ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้เป็นบรมครูของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ขอกราบถวายความเคารพต่อหมู่สงฆ์ท่านครูบาอาจารย์พระเถรานุเถระ เพื่อนสหธรรมิกทุกๆรูป ขอความเจริญงอกงามในศีลในธรรมจงมีแด่ญาติโยมท่านสาธุชน ผู้สนใจใฝ่ศีลใฝ่ธรรมผู้แสวงหาคุณงามความดี ผู้ใฝ่บุญใฝ่กุศลทั้งหลายที่มาร่วม ในงานฌาปนกิจศพ โยมพ่อสมัยโมทจิต ในเวลาบ่ายของวันนี้โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนณโอกาสนี้ ในช่วงเวลาต่อจากนี้ไปอาตมาภาพ ก็ขอถือโอกาสใช้เวลาในส่วนนี้ เพื่อจะได้น้อมนำเอาพระสัทธรรม อันเป็นหลักธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า มาปรารภให้พี่น้องเหล่าพุทธบริษัท เพื่อนร่วมทุกข์ร่วมเกิดร่วมแก่ร่วมเจ็บร่วมตายทั้งหลาย ให้ได้ยินได้ฟัง เพื่อเสริมสร้างศรัทธาคือความเชื่อ พร้อมทั้งวิริยะความภาคเพียรให้เกิดขึ้นมีขึ้น ในดวงจิตดวงใจของเราท่านทั้งหลายจนกว่าจะสมควรแก่กาลเวลา ก็ขอเจริญพรญาติโยมผู้ที่ประนมมืออยู่ได้วางมือลง นั่งให้มันสบายสบาย ยืดกายขึ้นตรงๆวางมือไว้บนตัก วางมือไว้บนตัก หลับตาลงเบาๆยืดกายขึ้นตรงๆถือโอกาสเจริญสมาธิไปพร้อมกัน ไม่จำเป็นเราก็จะไม่พูด ไม่จำเป็นก็จะไม่คุย โทรศัพท์ถ้าหากว่ามันไม่มีเรื่องอะไรรีบด่วน ก็ขอเจริญพรญาติโยมปิดไว้ชั่วครู่ อาตมาใช้เวลานิดเดียว แต่เพื่อให้มันเกิดประโยชน์สูงสุด เกิดบุญกุศลมหาศาล เพราะเวลานี้ เป็นเวลาที่ เราจะสร้างบุญสร้างกุศลสร้างคุณงามความดีให้มันเกิดขึ้นมีขึ้น ในดวงจิตดวงใจของเรา แล้วก็จะได้ร่วมกันอุทิศบุญกุศลที่เกิดขึ้นมีขึ้นนี้ ส่งไปถึงดวงจิตวิญญาณของคุณโยมพ่อสมัยโมทจิต แต่ถ้าบุญไม่เกิดคุณงามความดีไม่เกิด เราก็แค่ได้มาร่วม ส่งสการ มาส่งศพฌาปนกิจศพ โยมพ่อไม่ได้อะไรเลย ก็จะได้เฉพาะผู้ที่มา ได้น้ำใจต่อกันได้ความผูกพันได้ความเป็นมิตรเป็นพี่เป็นน้องรักษาน้ำใจกันไว้ เหมือนกับมาถือแรงกันเฉยๆแต่ถ้าเรานึกถึงผู้ที่จากไปเนี่ย ทำอย่างไรผู้ที่จากไป จะได้ประโยชน์จากการมาของพวกเรา ที่เราใส่ซองมาช่วยกัน บาทสองบาทร้อยสองร้อยพันหมื่นแสนเนี่ย มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับผู้ที่จากไปเลย ถ้าเรามองให้มันซึ้งๆมองถึงความเป็นจริงในวัฏสงสาร ที่ว่าทุกชีวิตนี่มีการเวียนว่ายตายเกิด นับภพนับชาติไม่ถ้วน เราที่นั่งอยู่ตรงนี้แม้แต่เพื่อนร่วมทุกข์เกิดแก่เจ็บตายเป็นเสียงนกน้อยๆสัตว์ทุกตัวทุกชีวิตจิตวิญญาณ เวียนว่ายตายเกิดมานับภพนับชาติไม่ถ้วน ตกนรกบ้างเป็นเปรตบ้างอสุรกายบ้างสัตว์เดรัจฉานบ้าง เป็นมนุษย์เป็นเทวดาเป็นพรหม เหลืออย่างเดียวที่เรายังไปไม่ถึงก็คือความเป็นพระอริยบุคคล แล้วอนาคตข้างหน้าที่กระแสจิตวิญญาณเราที่จะต้องระหกระเหิน ขออนุญาตใช้คำนี้ ที่จะต้องระหกระเหินกระเสือกกระสนวนเวียนในวัฏสงสารต่อไปเนี่ย ก็ไม่รู้ว่าจะอีกกี่ล้านภพกี่ล้านชาติ โยมพ่อสมัยนี้ก็เหมือนกัน คงไม่ได้จบลงเพียงแค่นี้หรอก ก็คงต้องเกิดต่อ ไปเกิดนรกก็เกิดนะ ไปเป็นสัตว์นรกก็เกิดไปเป็นเปรตก็เกิดเป็นอสุรกายก็เกิดสัตว์เดรัจฉานก็เกิด มาเป็นมนุษย์ก็เกิดเหมือนกันไปเป็นเทวดาก็เกิดเป็นพรหมก็เกิด แต่เราไม่รู้ว่าไปไหนนี่สิ ถ้าเกิดว่า โยมพ่อสมัยติดลบ จิตดวงสุดท้ายก่อนจิตที่จะดับกายกับใจจะแยกทางกันเนี่ย จิตใจมันเศร้าหมองกระแสติดวิญญาณติดลบ เงินที่เรามาใส่ซองช่วยกันหมื่นแสนล้าน ไม่มีผลอะไรเลย ช่วยอะไรไม่ได้เลย แต่บุญกุศลที่เราทุกคนที่มา ไม่ว่าจะเป็นลูกหลานสายเลือดญาติพี่น้องสายเลือดหรือแขกต่างๆที่มาเนี่ย ตั้งหน้าตั้งตาบำเพ็ญกุศลจริงๆนี่สำคัญตรงนี้ บำเพ็ญกุศลจริงๆไม่ว่าจะเป็นการให้ทานที่มีความศรัทธามีความเชื่อเต็มใจแล้ว พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์มีจริงบาปบุญชาติหน้าชาติก่อนนรกสวรรค์มีจริง ทำดีก็ดีจริงทำชั่วก็ชั่วจริงทำบุญเป็นบุญทำบาปเป็นบาป แล้วค่อยช่วยกันบาทหนึ่งสลึงหนึ่งร้อยพัน บุญเกิด ต้อนรับ ขับสู้กันด้วยน้ำใจอันงามบุญเกิด สมาทานศีลเมื่อครู่ ตั้งใจสมาทานศีลเพื่อนำไปประพฤติปฏิบัติ รักษากายวาจาใจให้เป็นปกติสงบงามเรียบร้อย บุญเกิด ตั้งใจฟังเทศน์ฟังธรรมแม้ไม่เข้าใจสักคำแต่บุญก็เกิด ยิ่งเราเจริญสมาธิภาวนาควบคู่ ตรงนี้จะเป็นบุญเป็นกุศลมหาศาล ที่เราผู้อยู่เบื้องหลังในฐานะลูกก็ตามหลานก็ตามญาติก็ตามเพื่อนสนิทมิตรสหาย หรือเพียงแค่ว่าเรามาร่วมงานก็อยากให้บุญเกิดกับเรา คือต้องเข้าใจว่าบุญกุศลเกิดขึ้นกับเราผู้ทำในขณะนี้ก่อน แต่มามองดูนี่พวกเราที่มาร่วมงานของโยม พ่อสมัยนี้หลายร้อยชีวิต หลายร้อยชีวิต เมื่อเราตั้งหน้าตั้งตาบำเพ็ญบุญกุศลให้มันเกิดขึ้นกับดวงจิตดวงใจของเรา มันก็จะเป็นสมบัติของเรานี่แหละ ติดตามเราไปในวันนี้วันหน้าชาตินี้ชาติหน้า แต่เมื่อเราอุทิศบุญกุศลส่วนนี้ไปถึงโยมพ่อสมัยโมทจิต บุญเราก็ไม่ได้หมดไม่ได้น้อยไปเลย บุญเราก็จะเพิ่มขึ้น ความสุขใจความอิ่มใจ กุศลคือความฉลาดในการดำเนินชีวิตเราก็จะมากขึ้น นี่คือประโยชน์ที่มา ที่อาตมาพยายามตอกย้ำทุกๆเวลาที่มีโอกาสไปร่วมงานศพนี้จะบอกว่า งานศพเนี่ยเป็นงานแห่งความจริง เป็นสัจธรรมของชีวิต คนหลงจะได้เลิกหลง ไม่เลิกหลงก็จะได้เตือนจิตสะกิดใจบ้าง นี่นะความจริงเป็นอย่างนี้นะลูกเอ๋ยหลานเอ๋ยเพื่อนเอ๋ยพี่เอ๋ยน้องเอ๋ยพ่อเอ๋ยแม่เอ๋ย จะดิ้นรนขนขวายจะแข่งแย่งแข่งขันชิงดีชิงเด่นกันไปไหน เพราะสุดท้ายท่านจะเหมือนกับข้าพเจ้าที่นอนแน่นิ่งอยู่ในนี้ จะเด่นจะดังจะ กระจอกงอกง่อยยังไงสุดท้ายชีวิตก็ต้องมานอนแน่นิ่งบนเชิงตะกอน ให้ผู้คนมาเผาทิ้ง มาฝังทิ้ง แล้วท่านจะเอาอะไร ในเมื่อคำสอนของศาสนาไม่ว่าจะเป็นพุทธคริสต์อิสลามพราหมณ์ซิก ก็บอกกันทั้งหมดว่ามันมีบาปมีบุญมีชาติหน้าชาติก่อนนรกสวรรค์ ท่านจงดูข้าพเจ้าเถอะ การดิ้นรนของข้าพเจ้าเริ่มดิ้นรนตั้งแต่ คลอดมาจากท้องแม่ มีการแข่งแย่งแข่งขันกันตั้งแต่เด็ก แย่งอาหารกันกินแย่งถิ่นกันอยู่แย่งคู่กันพิศวาส แย่งอำนาจกันเป็นใหญ่เป็นโต จนกระทั่งเผลอทำบาปทำกรรมเพราะแย่งกันเป็นใหญ่เพราะแย่งกันกิน แล้วสุดท้ายปลายทางของชีวิต ทุกชีวิตก็ต้องนอนแน่นิ่ง ไปมือเปล่าเหมือนกับวันมา อันนี้คือสัจธรรมนะ แม้อาตมาไม่พูดมันก็เป็นอย่างนั้น มาตัวเปล่ามาคนเดียว แล้วสุดท้ายก็ต้องไปตัวเปล่าไปคนเดียว ทรัพย์สินสมบัติแก้วแหวนเงินทองที่ไขว่คว้าดิ้นรนแสวงหา มาชั่วชีวิต ก็คืนให้กับโลกทั้งหมด แต่สิ่งที่จะเป็นสมบัติของกระแสจิตวิญญาณในการเกิดมาเยี่ยมโลกชั่วครู่ชั่วยามเนี่ย สิ่งที่จะติดตามไปมีบุญกับบาปเท่านั้น จะรู้ก็ตามไม่รู้ก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นพุทธคริสต์อิสลามพราหมณ์ฮินดูซิกหรือประกาศตนไม่นับถือศาสนาใดๆก็เป็นอันเดียวกันนี่แหละ สิ่งที่ทำด้วยกายวาจาใจถึงพร้อมด้วยเจตนา สิ่งนั้นจะเป็นสมบัติของจิต ส่วนที่เป็นบาปเป็นอกุศล จะก่อทุกข์ก่อโทษก่อความเดือดร้อนในวันนี้วันหน้าโลกนี้โลกหน้า แต่ส่วนที่เป็นบุญเป็นกุศลเป็นคุณงามความดีเนี่ย จะกลับกลายเป็นเครื่องอุปถัมภ์ค้ำชู ปกป้องคุ้มครองรักษา ในวันนี้ ชีวิตนี้โลกนี้โลกหน้า นี่ อาตมาจึงบอกว่าถ้าเกิดสมมุติว่าโยมพ่อสมัยติดลบ ก็ต้องอาศัยบุญจากพวกเราที่มา แม้ใครก็ตามที่สิ้นลมหายใจลงไปเนี่ย ติดลบ มันแก้ไขเองไม่ได้ ติดลบอยู่นิดหน่อย ก็รอคอยบุญจากลูกจากหลานจากญาติบุคคลผู้หวังดีปรารถนาดีต่อกัน สร้างบุญกุศลแล้วก็อุทิศให้ ก็จะพ้นไปจากความทุกข์ความลำบากตรงนั้นไปได้ แต่ถ้าเกิดว่าไปสู่ความสุขความสบาย ผู้ที่อยู่เบื้องหลังตั้งใจบำเพ็ญกุศลอุทิศส่งไปให้ส่งไปถึง ผู้ที่จากไปร่วมอนุโมทนาสาธุ บุญกุศลส่วนนี้ก็จะตามสนับสนุนส่งเสริมให้ได้มีความสุขความสบายในสัมปรายภพยิ่งยิ่งขึ้นไป อันนี้ในส่วนของบุญ อาตมาจึงชวนญาติโยมทั้งหลายร่วมบำเพ็ญบุญ เพื่อส่งไปถึงโยมพ่อสมัยโมทจิต แต่อีกส่วนสำคัญกว่าบุญอันนั้นก็คือกุศล ความเข้าอกเข้าใจความฉลาดในอุบายของการดำเนินชีวิต อะไรควรตัดอะไรควรละอะไรควรวาง โดยเฉพาะความจริงของชีวิตเนี่ย จะพูดเสมอๆว่า มาร่วมงานศพก็ให้เห็นคนตาย เห็นคนตายก็ให้น้อมเข้ามาใส่ตนโอปนยิโก พระพุทธเจ้าก็สอนอย่างนั้น โอปนยิโกน้อมธรรมเข้ามาใส่ตน ชีวิต เป็นอย่างนี้ จะยากจะจนจะร่ำจะรวยจะสวยจะงามขี้ริ้วขี้เหร่ยังไงก็เป็นแบบนี้ ร่างกายเป็นรังของโรคโยมพ่อสมัย70 ปีอาตมาถามลูกชายแล้ว70 ปี จะบอกว่ามากก็ไม่ได้มากเท่าไหร่นัก คน80ก็มี90ก็มี แต่เมื่อร่างกายเป็นรังของโรคเรานั่งอยู่ตรงนี้ก็ไม่รู้ว่าโรคอะไรต่อโรคอะไร ที่สุมอยู่ในร่างกายเราเนี่ย พอไปผ่าตัดก็ติดเชื้อในกระแสเลือด ก็ทำลายอวัยวะภายใน สุดท้ายก็จบชีวิตลง เพราะชีวิตมันเกิดมาเพื่อตายนี่โยม ชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน ความตายเป็นของยั่งยืน ชีวิตเป็นของไม่เที่ยง ความตายเป็นของเที่ยง เมื่อเราพิจารณาอย่างนี้เราจะได้ตั้งตนในความไม่ประมาท ที่อาตมาหยิบยกคำตรัสคำสอนพระพุทธเจ้ามาเป็นนิเขปาบทเบื้องต้น อัจเชวะกิจมาตัปปังโกชัญญามรณังสุเว ความภาคเพียรในสิ่งที่ถูกต้องดีงามเป็นสิ่งที่ต้องรีบทำในวันนี้ ใครจะรู้ความตายแม้วันพรุ่งนี้ นะหิโนสังครันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา เพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชผู้มีเสนามากมีทหารมาก ย่อมไม่มีสำหรับเรา เราจะต่อรองขอร้องไม่ได้จะเป็นยศนายพลนายพันเป็น พระราชามหากษัตริย์ก็ต่อรองไม่ได้ ฉะนั้นเราจะทำอะไรให้รีบทำ ในสิ่งที่มันเป็นบุญเป็นกุศลเป็นคุณงามความดีเนี่ย คือทำหน้าที่ของเราให้มันสมบูรณ์ที่สุดถูกต้องงดงามที่สุด หน้าที่พ่อหน้าที่แม่ จะทำอย่างไรในฐานะที่เราเป็นพ่อเป็นแม่ให้ลูกไม่ต้องอายผู้อายคนให้ลูกมีความอบอุ่น ปู่ตาย่ายายก็อย่างนั้น ในฐานะที่เราเป็นลูก พ่อแม่เลี้ยงเรามา ทุกข์แค่ไหนลำบากแค่ไหนกว่าลูกจะโตมาแต่ละคน กว่าจะได้มียศมีเกียรติมานั่งหล่อๆเท่ๆสวยๆอยู่ตรงนี้ พ่อแม่อาบเหงื่อต่างน้ำอดมื้อกินมื้อมาเท่าไหร่ อันนี้ก็ต้องคิด จะตอบแทนท่านอย่างไรถ้าเกิดจะคิดจะตอบแทนตอนท่านป่วย นอนอยู่ในเตียงคนป่วยที่โรงพยาบาลกลืนไม่ได้ ค่อยหาของใส่กระเช้าสวยๆผูกโบสวยๆพ่อกินหน่อยแม่กินหน่อยกินให้ผมหน่อยกินให้หนูหน่อย โง่หรือฉลาดโยมว่า หนักไปกว่านั้น นอนแน่นิ่งในโรงหาสำรับกับข้าวมาจุดเทียน จุดธูป คุณพ่อกินนะคุณแม่กินนะ คนโง่หรือคนฉลาดทำ ฉะนั้นหน้าที่ที่เราจะต้องทำหนึ่งแหละก่อนพ่อแม่จะเจ็บป่วยก่อนพ่อแม่จะล้มจะตายจะทำอะไรก็ทำเถอะ ให้ท่านได้กินได้ใช้ได้มีความสุขได้สบายอกสบายใจได้ภูมิใจกับลูก ว่าลูกเป็นคนดีมีความกตัญญู นอกจากพ่อแม่จะเจ็บไข้ได้ป่วยหรือล้มตายก่อนเราแล้วมันก็ไม่แน่อีก ลูกก็มีสิทธิ์ตายก่อน ป่วยก่อน พ่อแม่ต้องมานั่งเฝ้าไข้ต้องเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวลูกรอบสองตอนเป็นคนโตแล้ว เป็นหนุ่มเป็นสาวแล้วก็เยอะแยะถมไป พ่อแม่ปู่ตายายายได้มาจัดงานศพ ให้ลูกให้หลานให้เหลนก็เยอะแยะถมไป ฉะนั้นอาตมาจึงนึกถึงคำตรัสพระพุทธเจ้าว่า คุณงามความดีอันใดก็แล้วแต่เป็นสิ่งที่เราจะต้องรีบทำในวันนี้ เพราะเราไม่รู้ว่าเราจะเจ็บจะป่วยจะล้มจะตายแม้กระทั่งวันพรุ่งนี้ อย่าว่าพรุ่งนี้เลย อีกชั่วโมงหนึ่งเราก็ไม่รู้ นาทีหนึ่งเราก็ไม่รู้ เพราะโยมก็เห็นบ่อยๆเส้นเลือดในสมองแตก หัวใจล้มเหลวเฉียบพลัน แม้แต่นักกีฬาที่ว่าร่างกายสมบูรณ์วิ่งเตะฟุตบอลอยู่กลางสนามล้มตึ้งทีเดียวจบเลย ถือไมโครโฟนร้องรำทำเพลงอยู่ในคาราโอเกะอยู่ในร้านอาหารน็อกทีเดียวจบคาที่ นั่นคือความตายนั่นคือความไม่เที่ยงไม่ยั่งยืนของชีวิต แต่ความตายเนี่ยเป็นของเที่ยงเป็นของยั่งยืน สิ่งนี้สิ่งที่อาตมาอยากให้โยมทั้งหลายได้คิด พระพุทธเจ้าบอกว่าอย่าประมาทว่าเรายังแข็งแรงเรายังหนุ่มยังสาวเราไม่มีโรคทุกคนก็คิดอย่างนั้นอาตมาก็คิดเหมือนกันเพราะมันโง่ อาตมาเนี่ย บางทีก็โง่ไปหลงไปว่าเรายังไปได้อยู่เรายังแข็งแรงอยู่คงไม่เป็นอะไร แต่ด้วยความเป็นจริงเนี่ย ชีวิตมันแค่ลมหายใจ หายใจเข้า ไม่ออกก็ตาย หายใจออกไม่เข้าก็ตาย ฉะนั้นชวนญาติชวนโยมนั่งเจริญสมาธิ ยืดตัวตรงๆหายใจเข้ารู้ หายใจออกรู้ ลมยาวก่อน หายใจเข้ายาวๆลึกๆเต็มปอด แล้วค่อยปล่อยออกมายาวๆสบายๆลองดูสิ เมื่อเรามีสติในอารมณ์ปัจจุบันลมเข้าก็รู้ลมออกก็รู้ เกาะแน่นอยู่กับลมหายใจเข้าลมหายใจออกอย่างเนี้ย จะรู้สึกปลอดโปร่ง กายเบาจิตเบาความรู้สึกเป็นสุข ความรู้สึกเอิบอิ่มในใจมันเกิดนั่นเป็นบุญละ บุญเกิดตรงนี้ เมื่อต่างคนต่างเจริญสมาธิต่างคนต่างเงียบฟังธรรมเข้าอกเข้าใจบุญก็จะมากขึ้นกับเรางานทั้งงานคน 200-300 ชีวิตเป็นบุญทุกคนคนละเล็กคนละน้อยหลอมรวมบุญตรงนี้ อุทิศไปถึงกระแสจิตวิญญาณของ คุณพ่อสมัยโมทจิต หรือเราจะอุทิศไปถึงคุณพ่อคุณแม่ปู่ตายายายของเราทุกคนที่มามันก็เกิดบุญพระพุทธเจ้าสอนไว้แม่อาตมาพูดเองเนี่ย อาตมาไม่ได้บังอาจพูดเราเองโยมก็รู้ทั้งหมดแล้วว่าทางที่จะเกิดบุญทานศีลภาวนา ทานศีลภาวนาทางใหญ่ๆหนทางใหญ่ๆที่จะเกิดบุญเนี่ย ถ้าละเอียดย่อยลงไปอ่อนน้อมถ่อมตน ขวนขวายในกิจที่ชอบฟังธรรมแสดงธรรมอุทิศส่วนบุญอนุโมทนาบุญ ทำความเห็นให้ถูกต้องถูกตรง อาตมาอยากให้พี่น้องที่มาร่วมงานทุกคนได้ประโยชน์ ประโยชน์ตนก็ได้ประโยชน์ส่วนรวมก็ได้ โดยเฉพาะคุณพ่อคุณแม่ปู่ตายายายผู้มีพระคุณเหมือนวันนี้โยมพ่อสมัยโมทจิต ถ้าท่านเห็นว่าสิ่งใดที่ท่านผิดพลาด ด้วยกายวาจาใจที่มันก่อให้เกิดความทุกข์เกิดบาปอกุศล ท่านไม่สามารถจะมาแก้ไขได้อีกแล้วเพราะชีวิตมันจบลงแล้ว ส่วนใดที่เป็นบุญเป็นกุศลเป็นที่พึ่งให้กับกระแสจิตวิญญาณ อยากจะเพิ่มเติมมันทำไม่ได้ เพราะชีวิตจบลงไปแล้ว อาศัยพี่อาศัยน้องอาศัยลูกอาศัยหลานอาศัยญาติ ที่มาร่วมส่งสการเนี่ย ได้ร่วมแรงกันทำขอบุญจากพวกเรา อันนี้โยมมองตามพิจารณาตามดีๆไม่ใช่แต่มาพูดเล่น นอกจากเรามา อุทิศบุญกุศลส่งสการนะเอาบุญกุศลให้ท่านเราก็ต้องมาทบทวนชีวิตเหมือนกัน อายุเราเท่ากันก็มีคนที่อายุมากกว่าโยมพ่อสมัยก็มี เราก็เจ็บออดๆแอดแอดอยู่ก็เห็นอยู่ ฉะนั้นถ้าเราน้อมทำเข้ามาใส่จิตใส่ใจไว้บ่อยๆมีมรณานุสติอยู่เสมอเสมอ นึกถึงความตายไว้บ่อยๆเราจะไม่หลง ในสิ่งที่ได้สิ่งที่มีสิ่งที่เป็น ก็จะเป็นผู้ที่อ่อนน้อมถ่อมตนมีความสำรวมระวัง ก็จะไม่สร้างศัตรูคู่กรรมคู่เวรขึ้นมาเพราะเราเห็นความตายที่มันจะเกิดขึ้นกับเราอยู่ แม้แต่คนที่เราไม่พอใจอีกหน่อยมันก็ตายเหมือนกันกับเราจะโกรธกันไปไหนจะแค้นกันไปถึงไหน ให้อภัยกันก็จะอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข นี่คือความตั้งใจที่พยายามทำความเข้าใจกับพี่น้อง เนาะก็คงจะสมควรแก่เวลา ขออนุโมทนาสาธุในน้ำจิตน้ำใจแทนลูกแทนหลาน ของโยมพ่อสมัยทุกคน ที่พี่น้องทั้งหลายได้มีน้ำจิตน้ำใจมาให้กำลังใจมาให้ความอบอุ่น มาร่วมกันอุทิศบุญกุศล เพื่อส่งไปถึงดวงจิตวิญญาณของโยมพ่อสมัยโมทจิต อาตมาขออนุโมทนาแทนท่าน เจ้าภาพด้วย อนุโมทนาสาธุกับพวกเราทั้งหลายท้ายที่สุด ก็ขอรัตนาอ้างอิงอำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย คุณของพระพุทธเจ้าคุณของพระธรรม คุณของพระสงฆ์ และอำนาจแห่งบุญกุศลคุณงามความดีบารมีศีลบารมีธรรม ที่เราท่านทั้งหลายได้ภาคเพียรประพฤติปฏิบัติมาตั้งแต่อดีตจนถึงเวลานี้ ขอบุญกุศลเหล่านั้นจงหลอมรวมเป็นตบะเป็นเดชะเป็นพลวปัจจัย ส่งไปถึงดวงจิตวิญญาณของโยมพ่อสมัยโมทจิต ถ้าหากว่าสามารถรับรู้รับทราบได้ด้วยตนเองก็จงอนุโมทนาสาธุรับเอา ถ้าหากว่าไม่สามารถจะรับรู้รับทราบได้ด้วยตนเอง ก็ขอฝากข่าวอันเป็นบุญเป็นกุศลที่ลูกๆหลานๆญาติพี่น้อง ทุกท่านทุกคนที่มาร่วมในงานฌาปนกิจศพในวันนี้ได้สร้างได้ทำนี้ ฝากไปกับปวงเหล่าเทพเทวดาพระนางธรณีผู้มีญาณวิถีอันเป็นทิพย์ จงนำข่าวบุญข่าวกุศลนี้ไปแจ้งแก่ดวงจิตวิญญาณของโยมพ่อสมัยโมทจิตให้ได้รับรู้รับทราบ รับทราบแล้วก็จงอนุโมทนาสาธุรับเอา หากแม้นว่ามีความทุกข์ความลำบากอยู่บ้างก็ขอบุญกุศลส่วนนี้ จงถ่ายถอนให้ได้พ้นไปจากความทุกข์ ถ้าหากว่าได้มีความสุขความเกษมสำราญสุขสบายดีอยู่แล้ว ก็ขอบุญกุศลในส่วนนี้จงสนับสนุนส่งเสริม ให้ได้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป สุดท้ายขอบุญกุศลเหล่านั้นจงสะท้อนย้อนกลับมาปกปักรักษา คุ้มครองญาติโยมทุกคนทุกท่าน ให้ได้มีสุขภาพกายที่สมบูรณ์แข็งแรงสุขภาพจิตที่สงบร่มเย็น อายุมั่นขวัญยืนเจริญงอกงามในพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระบรมศาสดา ได้เข้าถึงธรรมที่ยังไม่เข้าถึง ได้รู้แจ้งธรรมที่ไม่ทันได้รู้แจ้ง จนสามารถนำตนให้พ้นทุกข์โดยทั่วกัน ทุกท่านทุกคนเทอญ